แมวอะไรอยู่ใต้ดินครับ
แมวตาย
ผิดครับผม เอ้ยพอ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 แล้วพอแล้วเฮ้ยพอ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  เฉลยเฉลยนะแมวกันมันแก้วนะผมเฮ้ โอ้โหกล้องเปียกกันเลยทีเดียวมาครับต่อไปน้องงามมดอะไรใหญ่กว่ามด X ครับ
มด เอ็กซ์ แอล
เอ้ยถูกโอ้ โอ้ มาครับ ทีมทีมพี่มดใช่ไหมทีมพี่มดนะผมนำนำไปหนึ่งนะโอเคมา มดอะไรดำน้ำได้ครับ
มดดำ
เอ้ยถูกโอ้ยมาครับตีตื้นมาหนึ่งหนึ่งนะ ปีอะไรมีหลายสีครับ
มีอะไรคะ ปีสองพันยี่สิบห้า
ผิดครับผมน้องน้องตอบได้ไหมตอบได้ไหมปีอะไรมีหลายสี
ปีโป้
เอ้ดูโอ้ยแต่ แต่แต่น้องไม่ได้นะน้องไม่ได้นะน้องต้องรอนะ ต่อไปน้องโอ้กล้องกล้องกูเปียกทุกทีเลยเฮีย ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะครับ รู้ไหม เอาโดนครับผมทีที คำตอบนะก็คือปลาตายนะผม
ไม่หนูว่าแล้ว
มันไม่ว่ายนะฮะ
ว่าแล้ว
โอเคเช็ดก่อนกู รองเท้าอะไรหายากครับ
รองเท้าเตะ
ผิด รองเท้าอะไร โอ้ยถูกไม่รู้ได้ไงวะ ต่อไปน้องนะ ประตูกลัวอะไรครับ ตอบได้ไหม
หนูรู้หนูรู้
ตอบได้ไหม
ประตูกวน
ประตูกลัวอะไร
กลัวเลยคะ
ผี
ผิด
กุญแจ
ผิด
อ้าวไม่ใช่เหรอประตูไฟเพราะประตูหนีไฟ
เอ้ยถูกโอ้ยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือให้น้องพูดหมวดผลไม้สลับกันอย่างเช่นแอปเปิ้ลมะละกอส้มอะไรอย่างนี้นะสลับกันไปใครตอบไม่ได้ก็คือแพ้เลยเพราะมันนานแล้วโอเคไหม พร้อมนะคิดไว้เลยนะ สามสองหนึ่งเริ่มครับ
สตรอเบอรี่
อ่า
แตงโม
อ่า
มะละกอ
กล้วย
สับปะรด
ทุเรียน
ส้ม
เอาพี่
องุ่น
แอปเปิ้ล
อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
มะละกอมะละกอ
อ่ะมะละมะละกอซ้ำหรือเปล่าซ้ำครับผมตายโอ้ยนี่นะ ผู้ชนะนะ
มะละกอ
อ่ะมะละมะละกอซ้ำหรือเปล่าซ้ำครับผมตายอ่ะ
มะละกอ
ซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
มะละกอ
ผู้ชนะนะครับผม ทีมพี่มดนะครับผมดีใจเร็ว